พระวจนะของพระองค์ เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ สดุดีบทที่ 119 ข้อ 105 ยินดีต้อนรับสู่พลังประจำวัน ขอพระวจนะของพระเจ้าหนุนใจ เติมพลัง และนำทางท่านตลอดวันนี้ ขอให้เวลานี้เป็นพระพรสำหรับทุกท่าน เชิญทุกท่านสงบใจ เปิดใจ และให้พระวิญญาณนำเราผ่านถ้อยคำแห่งความจริง พลังประจำวัน วันศุกร์ที่ 23 มกราคม 2026 ในหัวข้อเรื่อง ทุกคนมีส่วน เตรียมจิตใจ ขอทรงช่วยให้ลูกมองเห็นของประทานของผู้อื่น ขอทรงให้ลูกหนุนใจผู้อื่นในการใช้ของประทานเหล่านั้นในการถวายเกียรติแด่พระองค์ ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ พระธรรม2พงศาวดารบทที่2แม้แต่ฟ้าสวรรค์ที่สูงที่สุด ก็ยังรับรองพระองค์ไว้ไม่ได้ และข้าพเจ้าเป็นใครที่จะสร้างพระนิเวศสำหรับพระองค์ นอกจากให้เป็นที่เผาเครื่องหอม ถวายเฉพาะพระพักตร์พระองค์เท่านั้น 2พงศาวดารบทที่2 ข้อที่6 สำรวจและใคร่ครวญ น่าสนใจว่าเพราะเหตุใดซาโลมอนจึงทรงบัญชาให้เริ่มโครงการก่อสร้างพระวิหารและพระราชวังไปพร้อมๆกัน ซาโลมอนอาจจะต้องการการประหยัดต่อขนาด ยิ่งผลิตจำนวนมาก ยิ่งประหยัดต้นทุน economies of scale หรือหากมองในอีกมุมหนึ่ง ก็อาจจะเป็นเพราะทรงมองว่างานทั้งสองโครงการนี้มีความสำคัญเท่าเทียมกัน แต่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง พระวิหารจะถูกสร้างเสร็จในเวลา7 ปี และพระราชวังจะเสร็จในเวลา 14 ปี แต่ในตอนนี้เราจะมองเรื่องพระวิหารและการนมัสการของประชากรของพระเจ้าก่อน โครงการขนาดใหญ่จะสำเร็จได้ จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือ มีการวางแผนล่วงหน้า มีทรัพยากรที่จำเป็น และมีผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นจึงมีการรื้อฟื้นมิตรภาพขึ้นใหม่ และสร้างความสัมพันธ์ทางการค้ากับอาณาจักรเพื่อนบ้านคือไทระ ในอดีต ดาวิดพระบิดาของซาโลมอน ทรงทำงานร่วมกับฮีรามได้เป็นอย่างดี และซาโลมอนก็ทรงสานต่อ โครงการทั้งสองเป็นงานที่ต้องใช้แรงงานมากมายมหาศาล ดังนั้นจึงมีการเกณฑ์แรงงานจำนวนมาก โดยในช่วงแรกนั้น เกณฑ์มาจากคนต่างชาติที่อาศัยอยู่ในแผ่นดิน เพื่อให้ทำงานช่างและงานใช้แรงงาน ช่วงกลางของบทนี้พูดถึงนิมิต ซึ่งเป็นพื้นฐานในการสร้างพระวิหาร โดยพระวิหารจำเป็นต้องถูกสร้างขึ้นตามขนาดที่กำหนดไว้ เพื่อสะท้อนถึงพระสิริของพระเจ้าผู้จะสถิตอยู่ด้วยที่นั่น ในการก่อสร้างจะต้องใช้แต่สิ่งที่ดีที่สุด พระเจ้าไม่เพียงแต่ทรงยิ่งใหญ่ แต่ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณ ดังนั้นหากการสร้างพระวิหารทำให้แรงงานที่มาทำงานก่อสร้าง ต้องมีชีวิตที่ตกระกำลำบากและทนทุกข์ทรมาน นั่นย่อมหมายความว่าการก่อสร้างนี้ไม่ได้ตอบสนองต่อนิมิตนั้นอย่างถูกต้อง เพราะตัวอาคารของพระวิหารกลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญเหนือผู้คน และเราจะได้เห็นผลที่เกิดขึ้นตามมาในเวลาอีกหลายร้อยปีต่อมา ตอบสนอง พระวิหารไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อชาวยิวเท่านั้น แต่เพื่อคนทุกชาติ เพื่อทุกคน หากพระวจนะที่ท่านได้รับในวันนี้หนุนใจท่าน โปรดอย่าลืม กดติดตามเพื่อรับฟังพลังประจำวันได้ทุกวัน ท่านสามารถสนับสนุนพันธกิจพลังประจำวันได้ที่ www.su-thailand.org การถวายของท่านเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้อื่นได้เข้าถึงความจริงในพระคัมภีร์และเป็นกำลังใจในพระเจ้า เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า พลังประจำวันจะช่วยให้ท่านดำเนินชีวิต ติดสนิทกับพระเจ้าทุกวันผ่านทางพระวจนะและการอธิษฐานในทุกวันกับพลังประจำวัน แล้วมารับพลังประจำวันด้วยกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและเป็นพลังให้ทุกท่าน